第18课上课บทที่ 18 เข้าเรียน我们进课室พวกเราอยู่ในห้องเรียน上课เข้าเรียน我不讲我不讲话เราก็ไม่พูดคุยกัน要说话ถ้าเราอยากจะพูดเราจะต้องทำยังไงคะ先举手ก็คือยกมือขึ้นก่อนขออนุญาตที่จะพูดนะคะ G E N 金去音进，失去音四 G E 昂讲长音讲，呵乌哇花去音话，是乌窝说 G U G 长音举นะคะ举手举手นะคะเกิดจากการเชื่อมเสียงบทนี้จะอยู่ที่ในกลุ่มปิดของเพจคัดจีนเคอปุ้ยนะคะ ในส่วนของการเชื่อมเสียงจะมีมากกว่าคำว่าเสียง3เสียง3จะมีตัวอื่นด้วยในการเชื่อมเสียงจะรวบรวมมาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ สนใจบทนี้นะคะเรื่องของการเชื่อมเสียงนะคะหรืออีกคำหนึ่งก็จะใช้คำว่าสนธิเสียงนะคะจะอยู่ที่ 2,500 บาท ทักไปที่แอดนะคะ 456mbexu เป็น lineOA @456mbexu คัดจีนเครือปุ้ย